สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมา รีวิวแฟลช เซตใหม่ของผม จะมีตัวใหม่รุ่นหนึ่ง ตัวเก่ารุ่นหนึ่ง ตัวนี้จริงๆก็มีรีวิวแล้วแหละ แต่ผมจะมาพูดข้อสังเกตให้เพื่อนๆพึงระวังไว้อย่างยิ่งนะครับ เห็นไหมครับ มันมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันลาโลกไปแล้ว ก็สำหรับ ใครที่ยัง ตัดสินใจแฟลชอยู่ก็ ดูคลิปนี้เป็นองค์ประกอบดูสนุกสนุกไม่ต้องมีซีเรียสนะฮะ ไม่ต้องซีเรียสกับคลิปผมเลยครับ ผมทำสนุกทำเหมือนให้เพื่อนดู เหมือนมาโม้ให้เพื่อนฟังครับ อันนี้ทำไมต้องมีแฟลช2ตัว เพราะผมใช้2 body แล้วก็เก็บไว้สำรองด้วยเผื่อไอ้ตัวนี้น็อก ไม่รู้ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ยังมีตัวนี้สำรองไว้ สำหรับช่างภาพทุกคนแนะนำให้มีแฟลชอย่างน้อย2ตัวครับ อย่างน้อยนะครับ2ตัว ตัวเดียวก็ได้ครับ ผมก็เคยมีตัวเดียวมาก่อน แต่ถ้าวันหนึ่งมันมีปัญหาเมื่อไหร่นั่นแหละ คุณจะรู้เลยว่าการมี2ตัวแม่งโคตรสำคัญเลย โอเค ไม่มีอะไรมาก ตัวนี้เหมือนกับ V860 Mark 3 แล้วก็ V1 ทุกอย่าง ยกเว้นไม่มี LED ด้านหน้า และตรงนี้ ใช้ถ่าน ข้อสังเกตมีแค่2อย่างครับ มีทุกอย่างเหมือนกันหมด โอเค ตัวนี้รุ่นเดียวกัน นะครับ ลาโลไปแล้ว ทำไมผมถึงลาโลคืออะไร ไม่ใช่หลอดเสียนะครับ ไม่ใช่หลอดเสีย แฟลชไม่ได้เสีย แฟลชใช้งานดีทุกอย่าง พอดีผมไปอัพเฟิร์มแวร์ ซึ่งใช้โปรแกรมที่อัพผิด ดันไปใช้โปรแกรม ตัวเดียวกับไอ้พวกนี้ พออัพเสร็จปุ๊บ เหมือน เฟิร์มแวร์มันไปไม่สมบูรณ์นะครับ มันก็เลยทำให้ เปิดไม่ติด เป็นกันเยอะเลยครับเมืองนอก ผมคิดว่าผมโง่คนเดียวซะแล้ว <laughs> คนอื่นเขาไม่ได้โง่เขาไม่รู้ แต่ผมโง่ โอเคนะครับ พึงระวังให้ดีนะครับ แต่ถ้าใครจะ มือใหม่หัดเล่นแฟลชผมแนะนำตัวนี้ อย่าไปซื้อไอ้ตัวเล็กๆ อย่าไปซื้อครับ ไม่จบ ไอ้ตัวนี้ก็ไม่จบ แต่ก็ ใช้ทำงานได้ครับ เพื่อนๆเข้าใจเนาะ มันใช้ทำงานได้เลย โอเค เพราะว่ามันมี guide number อยู่ที่ 60 นะครับ ไม่มีอะไรมาก มีกระเป๋า มีตีนแฟลชมาแค่นี้ จบ รีวิว จบแนะนำดีกว่า แต่ตัวนี้นะครับ พึงระวังนะครับ เรื่องอัพเฟิร์มแวร์ จริงๆ ไม่ต้องอัพ มันก็ใช้งานได้ พอดีผมโรคจิตนิดนึง ผมซื้อตัวนี้มาเพิ่มด้วย แนะนำให้มีนะครับ ถึงจะใช้ไม่ใช้ มีไว้ดีที่สุด อ่ะมาตัวพระเอกของเรา ถ้าเป็นแฟลชหัวค้อนที่ไม่รวมของค่ายนะครับ ตัวนี้น่าจะท็อปที่สุด อย่าเอา Profoto มารวมนะครับ อันนั้นปล่อยให้เขา อยู่ตลาดบนไป ถ้าตลาดช่างภาพทั่วไปผมว่าตัวนี้ท็อปที่สุดละ ไม่มีตัวไหนท็อปกว่านี้ละ ก็คือ Godox V100 ทำไมถึง V100 เพราะมัน100 วัตต์นี่เอง เชื่อไหม เอาประสบการณ์ผมนะ ผมเคยใช้ Godox AD 100อ่ะ ไอตัวกระป๋องอ่ะ ไอตัวนี้ไม่เข้าใจ100 วัตต์เท่ากัน แต่ไอตัวนี้แรงกว่า และ ส่วนตัวยังไม่เจอ heat เลย แม้จะยิง1 ต่อ 1 ต่อเนื่อง ต่อเนื่องไม่ใช่ว่ารัวนะครับ คือยิงตลอดเลย1 ต่อ 1 2 วิ ยิง1 วิ ยิง3 วิ ยิงยิงยิงไปเรื่อยๆบางทีก็ยิงตลอดเลย ยังไม่เคยเจอ heat เลยนะครับ โคตรดี โคตรดีเลย อ่ะคุยเรื่องราคาก่อน ราคาหน้าเว็บตอนที่มันเปิดตัวมา มันอยู่ที่ 12,900 มันเปิดตัวมาประมาณ 3-4 เดือนมั้งผมจำไม่ผิด ผมได้โปร10 เดือน 10 มาใส่โค้ดใส่อะไรแล้ว อยู่ที่ 9,000 ถ้วน จะบอกโคตรถูกก็ถูก จะบอก แพงก็แพง เกินจำเป็นก็เกิน แต่ผมเป็นคนนิสัยที่ว่า เหลือดีกว่าขาด ใช่ไหม เราอ่ะไม่ใช้ถึง100 วัตต์หรอก ทุกวันนี้ผมใช้ แม็กซ์สุดเลย1 ต่อ 1 แค่งานเดียวก็คืองานที่ไปถ่าย ในผับหนึ่ง ในระยองซึ่งเป็นผับที่ใหญ่มาก เพดานสูงอ่ะ โคตรสูงเลย ผมก็เลยต้องยิง1 ต่อ 1 เพื่อให้ได้ภาพที่เคลียร์ ส่วนมาก1 ต่อ 4 1 ต่อ 8 บางที่1 ต่อ 16 1 ต่อ 32 1 ต่อ 64 ก็มีมาแล้วเวลาถ่ายในบ้านจัดสรรทั่วไปเพดานสูงประมาณไม่ถึง3 เมตร งานมันเกิดอะไรเงี้ยจัดในบ้านครับ อ่ะเรามาดูข้างในดีกว่า โม้เยอะแล้วว่ะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ผมซื้อร้านโฟโต้ไฟนะ ประกันศูนย์นะ นี่ประกันศูนย์ แต่ถามว่าแฟลชผมซีเรียสประกันศูนย์ไหมไม่อะ อันนี้เป็น trick นะครับ ถ้าประกันร้านประกันนอกถูกกว่า ซื้อเลยครับ ไม่ต้องไปซื้อประกันศูนย์หรอก เพราะว่า ไอตัวแทนจำหน่ายของ Godox อ่ะ ผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยชื่อนะโคตรงี่เง่าเลย มันเป็นไปไม่ได้หรอก ผิดพลาดเนื่องจากการผลิตอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก อะไรอ่ะอะไรจากการผลิตอ่ะ เดี๋ยวคุยเรื่องนี้ดีกว่าทำไมผมถึงแนะนำให้ซื้อในร้านที่ถูกที่สุด แล้วทำไมผมซื้อประกันศูนย์เพราะว่า ประกัน ร้านหรือประกันนอกอะครับ วันที่ผมซื้อแม่งถูกกว่าไม่ถึง500ผมก็เอา ประกันศูนย์ดีกว่าเพราะว่ามันได้เร็วผมต้องรีบใช้ เอาตัวไหนเอาตัวเดี๋ยวเอาตัวนั้นมาแนะนำเพราะว่าตัวนี้ยังไม่เคยเจอไอสิ่งที่ผมจะพูด มันมีปัญหาอยู่ตัวหนึ่ง V860 ตัวเก่าผม หน้าจอแบบนี้เลย ไอเนี่ย มันหมุนไม่ติดด้วยเพื่อน มันหมุนแล้วมันไม่ไปกดต้องกดย้ำๆผมส่งไปเคลม โดนไป 2,000 ครับ เขาบอกว่า เกิดจากการใช้งานไม่ได้เกิดจากการผิดพลาดใช้งานบ้านอะไรผมก็ใช้งานปกติเลยไม่ได้กดแรงไม่ได้ตกไม่กระแทกเลย มันทำให้ผมคิดได้ว่า <laughs> ถ้างั้นก็ซื้อประกันนอกแล้วกันเอาถูกๆ ผมไม่รู้นะ เขาอาจจะเคลมให้เรา แล้วเขาไป ทำเรื่องเบิกจ่ายกับ Godox ประเทศจีนก็ได้ ไม่ พูดลอยๆนะครับไม่ได้เอ่ยชื่อร้านด้วย แต่ไม่ใช่ร้านโฟโต้ไฟที่ผมได้ตัวนี้มาแน่นอน โอเค ส่วนประกอบตัวนี้ก็จะมีแฟลชเล็ก1ตัว แฟลชหลัก1ตัวนะครับ มี LED เหมือนเดิม ข้อเสียตัวนี้ที่ผมข้อแรกที่ผมจะบอกเลยคือ มันเป็นไฟส้มว่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ย ไม่รู้ว่าในนี้ ในกล้องมันจะแก้ white balance เป็นขาวหรือเปล่า มันเป็นไฟส้มอ่ะผมส้มเลยอ่ะไฟ warm light เลยอ่ะ ผมชอบไฟขาวแบบ V860 มากกว่า ถ้าใครเคยจับ V1 แสงเดียวกันเลยแต่ว่าเหมือนจะสว่างกว่า มีแฟลชตัวเล็ก จริงๆนะ ลด 2,000 แล้วไม่ต้องแถมตัวนี้ดีกว่าใครอยากได้ให้ซื้อเพิ่มเอาถ้าเป็นผมอ่ะ แต่ข้อดีคือเวลาไม่ใส่มันก็ยังสวยเห็นไหมฮะ อันนี้ผมใช้น้อยส่วนมากจะเป็นงาน outdoor ผมถึงจะใช้ วันนี้จะมาแจกสูตรการทำ softbox ด้วย ตัวนี้ข้อดี เพื่อนไม่ต้องหมุนแล้ว หรือเพื่อนจะหมุนก็ได้ เวลาปรับ สไลด์ได้เลยครับ เพื่อนๆสไลด์ได้เลย ไอ้จุดที่นิยมข้างหลังไม่ต้องไปสนใจมัน สไลด์ได้ตามที่ตัวเอง อ่ะ ต้องการ1:8อ่ะโอเค ไอ้เลขข้างหลังช่างหัวมัน มีผลนิดเดียว เนี่ย ได้เลย แล้วก็ อะไรอ่ะ เวลาเข้าเมนูเพื่อนๆกดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะมี sender เดี๋ยว sender ตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวผมเลื่อนตัวนี้ไปให้มันไปครอบ ตัวนี้คือเป็นตัวส่ง เพื่อนๆสามารถใช้ตัวนี้เป็น trigger เพื่อส่งแฟลชตัวอื่นได้นะครับ ตัวนี้คือตัวรับ ถ้าเพื่อนมันใช้ trigger สั่งตัวเนี้ย มี trigger สั่งตัวเนี้ย ผมก็มีของผมเป็น X3 อยู่ในกระเป๋าที่เก็บเอาออกมา ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ set wireless Channel ID อะไรก็เพื่อนก็ตั้งไปนะครับ หวังว่าเป็นกันอยู่แล้วแหละ แล้วก็มันก็จะมีคีย์ลัด เวลาจะเข้าหน้าแฟลชใช้งานก็กดปุ่มนี้เลย อันแรกนะครับ ก็จะมีคีย์ลัดดึงลงมาครับ เหมือนมือถือเลย User Interface เขาค่อนข้างดีนะฮะ อันนี้ก็ปรับ sync High Speed ยิงม่าน2 ยิงม่านแรก อันนี้ก็เปิดไฟ ปิดนะครับ ล็อก multi flash beep ให้มีเสียงหรือไม่มีเสียง อันนี้ให้ไฟ AF ทำงานหรือไม่ทำงาน ประมาณนี้แหละครับ ทำไงให้มันมีอ่ะ เอาช่างมัน ไฟนำโฟกัสเนี่ย อันเนี้ย โอเค อันนี้ก็ test แฟลชปกติ เดี๋ยวผมจะ1ต่อ1นะ เพื่อนๆดูเอานะว่ามันชาร์จเร็วไม่เร็ว 1 2 ไม่ถึง2วิอ่ะ 1ต่อ2นะเพื่อน วิเดียว 1ต่อ4แทบจะรัวได้แล้ว มีพักบ้าง แต่ไม่ฮีทนะครับ อันนี้มันเป็นกำลังไฟที่มันชาร์จไปที่หลอดไม่ทันนะครับ 1ต่อ8เป็นไงครับเพื่อนๆ โคตรตึง 1ต่อ16นี่ เต็มที่เลยครับ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นเวลาเพื่อนเซตแฟลชหน้าก็เซตจากตัวนี้นะครับ แฟลชหน้าก็จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวนะ โอเค นะฮะ เนี่ย อันนี้แฟลชหน้านะครับ ไม่ใช่แฟลชหลัง ผมเอามือปิดอยู่นะ เนี่ย อันนี้แฟลชหน้า แฟลชหน้าก็โอ้โหเร็วอ่ะชาร์จเร็วเพราะมันตัวมันเล็กเนาะแล้วแบตมันใหญ่โอเค ตัวนี้จะไม่มีอะแดปเตอร์ชาร์จแบตให้แล้วนะครับมีแค่หัวมีอะแดปเตอร์แต่ไม่มีไอตัวอะไรอะตัวที่ชาร์จอะไม่มีแล้วเพราะว่า แบตตัวนี้ตัวเก่าจะเป็น VB 26 26A 26B อะไรก็แล้วแต่ตัวนี้เป็น VB 30ซึ่งมันชาร์จ USB Type C ได้เลยโคตรสะดวกเลยครับอันเนี้ย ใครมีงานเช้าเย็นต่อไม่ต้องไปเสียบเลยครับหา power bank เสียบจิ้มไปได้เลย ชาร์จเร็วด้วยครับโคตรเร็วเลยโคตรดีเลย มาข้อเสียแรกผมพูดไปแล้วใช่ไหมครับข้อเสียที่2ก็คือเพื่อนๆเห็นไหมครับ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะ มันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากไอ้นี่ อันนี้เป็นสิ่งที่ Godox ไม่พัฒนาสักทีคือเรื่องของวัสดุ มันเกิดจากไอ้นี่เพราะผมว่าบางงานผมใช้อันนี้ไง เสียบเข้าบ่อยๆอ่ะ มันทำให้เป็นรอยนะครับ เนี่ย ใครขายมือสองก็แจ้งลูกค้าไปเรื่อยๆหรือดูจากรีวิวผมก็ได้ บอกให้ลูกค้ามาดูรีวิวผมก็ได้ว่าผมตัวนี้อายุประมาณเดือนกว่า ต่อไปเดี๋ยวมีเสริมแจกสูตร ให้เพื่อนๆหาอันเนี้ย มาอีกอันหนึ่ง แล้วก็ตัดให้มันเป็นแบบนี้ อันนี้ผมติดตรงนี้ไว้ มันพอดีมันเหลือติดไว้เผื่อกันแสงฟุ้งด้วยครับ ผมตัดมันออกแบบให้เหลือแบบนี้ครับ โคตรดีเลย ใครจะว่าดีไม่ใครต้องลองอ่ะต้องลอง เพราะว่าถ้าใช้แบบนี้ตรงๆอ่ะ ผมว่าแสงมันกระจายเยอะเกินไปผมอยากให้แบบเด่นอย่างเดียวให้แสงอ่ะมันไปโดนแบบอย่างเดียวมันไม่ต้องไปโดนอย่างอื่นก็คือผมก็เลยตัดตรงนี้แสงที่รู้ตรงนี้มันก็เวลาใส่ก็จะเป็นงี้ให้อยู่ด้านหน้านะครับ เพื่อนๆพอจะนึกออกแล้วใช่ไหมล่ะ ว่า ผมได้ไอเดียมาจากไหน ก็ได้ไอเดียจากการที่เคยใช้แฟลชพวกนี้ฮะ ก็คือดึงแผ่นขาวออกมา บางคนก็สงสัยอีก ก็มันมี แผ่นเบ้าขายไม่ใช่เหรอใช่ครับแผ่นเบ้าขายก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ข้อเสียของมันจริงๆมันดีนะแผ่นมันใหญ่ ข้อเสียของมันคือ มันไม่สามารถแสงมันไม่สามารถทะลุลอดจากตรงนี้ได้ ซึ่งไอ้พวกนี้ เพื่อสังเกตมันจะมีแสงทะลุมานะ ดูนะนี่ดูตรงนี้นะ ไม่โหในวิดีโอไม่เห็นอะต้องดูด้วยตา โอเค ผมก็เลยดัดแปลงจากนี่มาสู่นี่ ไปทำตามกันได้เลยนะครับ อันนึงหาร้านจีนครับไม่ถึง ผมได้มา 50-60 บาท ถ้าร้านในไทยก็จะประมาณ100ต้นๆหรือถึง200นะครับ แนะนำมีให้ครบนะครับ แบบนี้ผมก็มี ไอตัวเนี้ย 6-7 ปีแล้วมั้ง ตั้งแต่ V1 จนมันเหลืองแล้วเนี่ย แบบนี้ผมก็มี แบบนี้ แบบนี้ และก็แบบนี้ ถ้าอีกอันนึงก็เป็น Beauty Dish ใหญ่ๆเลยจานข้าวหมาที่พวกผมเรียกกัน เลือกเอาเลยครับ ชอบแบบไหน ไอแบบลูกชิ้นก็มีนะ ไอลูกบอลอ่ะ ใหญ่ๆของ Godox อ่ะ อัน 600-700 อ่ะ แต่ว่าข้อเสียเลย มันหนักแล้วทำให้แบตอ่ะ เวลาเราถ่ายใช่ป่ะ แบตมันชอบง่องลงไปอย่างนี้เลย ก็เลยไม่ชอบ ก็เลยขายทิ้งให้เพื่อนๆไปละ ใครเหมาะกับแฟลชตัวนี้หนึ่งเลยช่างภาพครับ ช่างภาพแน่นอน user ทั่วไป ตัวนี้ก็พอ หรือจะเป็นตัวรุ่นใหม่ที่ออกมาพร้อมตัวนี้ก็ได้ครับ V480 ตัวนั้นก็น่าสนใจผม แต่ว่าผมเล็งไอ้ตัวนี้ไว้อะเอาไว้ถ่ายแบบแนว street อะผมเล็งตัวนี้ไว้อะ โอดอก อะไรอะ TI หรือ IT นี่แหละ รุ่นอะไรวะ เดี๋ยวนะผม search รุ่นให้ก่อน รุ่นอะไรวะ อ๋อเจอแล้วครับ Godox IT 32 เดี๋ยวผมได้มาผมจะเอามารีวิว ตัวนั้นอ่ะเป็นแฟลชที่มี trigger ในตัวเราสามารถดึงออกจากฐานได้ แล้วก็เอาไปถือหรือเอาไปทำอะไรก็ได้ trigger จะอยู่ที่ฐานมัน ตัวนั้น guide number รู้สึกจะ10กว่าหรือ20นี่แหละ ผมไม่แน่ใจนะ ว่า guide number เท่าไหร่ แต่ว่า เอาไปยิงตรงๆเล่นแนว street อะที่กำลังฮิตๆกันอยู่ตอนนี้เพียงพอนะครับ แล้วก็ แฟลชจะมีแบตเตอรี่ในตัว ที่ผมดูเบื้องต้นนะ ผมชอบตรงที่มันแยกออกจากกันได้อะเพราะบางทีก็กำลังไม่พอถ้าเรายิงไกลๆเรายิงจาก เลน85หรือ135เงี้ยเราก็ให้เพื่อนหรือใครก็ได้ หรือขาก็ได้ไปตั้งไว้ใกล้ๆแบบ มันสั่งไร้สายได้ <laughs> มันโคตรดีเลย ที่ผมมีก็ตอนนี้นะครับ เนี่ยผมใช้อยู่แค่นี้เอง ผมไม่ใช่ช่างภาพอุปกรณ์เยอะ อุปกรณ์น้อยครับ ต่อไปที่ผมจะซื้อคือแฟลชตัวที่บอกไว้ก็คือตัวดอก อะไรอ่ะ ลืมชื่ออีกแล้ว เรียกยาก Godox IT 32 and X5 X5 ก็คือตัว trigger มันนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ ก็จะมีเลนส์ RF 45 f 1.2 เลนตลาดแตกผมบอกเลย แล้วก็ฝากถึงคนที่ชอบเอาเลนส์ตัวนี้ไปเทียบกับเลนส์ L ด้วยนะ ว่าอย่าเลยครับ อย่าไปเทียบเลย มันสู้กันไม่ได้ เลนส์ตัวนี้มันเหมาะกับถ่ายเล่น ถ่ายสนุก ถ่าย street มันไม่ได้เหมาะกับช่างภาพมืออาชีพ แต่ช่างภาพมืออาชีพเขาก็สามารถรีดศักยภาพของ เนี่ย ผมไม่จำเป็นต้องใช้เลนส์ L เลย อันนี้ผมแปะหลอกเอา เราต้องรีดศักยภาพมันออกมา ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่ง แต่ผมสามารถใช้มันให้คุ้มได้ครับ โอเคเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปต่อไป ถ้าใครอยากจะให้รีวิว สาย PG Vitech ตัว Master นะครับ ตัวโปรเลย สายคล้องคู่ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โคตรดี แล้วเลิกซื้อไอ สายที่ขายใน Facebook ไปได้เลยครับ เอาไว้ให้ดูเกินๆไว้ ใครอยากดูคอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วผมจะทำรีวิวให้ แบบ รีวิวเพื่อนให้เพื่อนฟัง แล้วก็ตัวนี้สำหรับใครที่อยากใช้สายเดิมไม่อยากซื้อใหม่ ผมก็มี PG Vitech ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ใส่แบบนี้นะครับ นี่เวลาปลด ผมบอกเลยว่าไอ้ค่าย P อ่ะ ค่าย P อ่ะ มัน P เหมือนกันนะ แต่อันนั้นอ่ะ ค่าย P อีกค่ายหนึ่งอ่ะ ผมลืมสนิทเลยค่ายนั้น <laughs> ตั้งแต่ผมมาคบกับ PG Vitech โอเคนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่อุตส่าห์เสียเวลามาดูผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไม่ได้หวัง จะทำ YouTube แล้วรวยฮะ แต่ก็อยากให้มันเปิดรายได้ได้เพื่อจะเอามาซื้อของไว้รีวิวให้เพื่อนๆดู ไม่ได้หวังรวยจริงๆ หวังมาซื้อของไว้มารีวิวให้เพื่อนๆดูแค่นั้นเอง ของผมอาจจะมี ในช่องเดียวจะมี2แบบนะครับ คือรีวิวของที่ตัวเองใช้นะครับ ไม่เอาของคนอื่นมารีวิว แล้วก็ แต่ถ้าใครจะส่งมาให้รีวิวก็ได้ครับ แล้วก็รีวิว ไปกางเต็นท์แต่ไม่ได้ไปมา2ปีแล้วครับ ไม่มีเวลาเลย โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ